เดี๋ยวครับ
ความร่วมมือกับเครือข่ายพัฒนา ทั้งภาคภาครัฐและเอกชน
เนี่ยนะครับถ้าได้รับคำปรึกษาจากท่าน นะครับได้รับความรู้
เป็นไงฮะอากาศวันนี้ อากาศดีนะครับ
เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นรายย่อยหรือเป็นองค์กร ที่มาในวันนี้ก็ถือเป็นองค์กรการเงิน แล้วก็เป็นกลุ่มอาชีพนะครับมีทั้งกองทุนหมู่บ้าน
ทุนจริงๆแล้ว ทุกกลุ่มที่ทำอยู่เนี่ยไม่ทราบว่าเคย
ชนกองทุนหมู่บ้านปรบมือเพื่อแสดงความขอบคุณนะครับ
ถึงแหล่งทุนจริงๆแล้ว ทุกกลุ่ม อันที่สามเราก็มาดูว่า สถานการณ์ที่เราทำเนี่ยธนาคารก็อยากรู้เราทำธุรกิจแบบนี้เราจะต้องมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างต้องเจอของไม่หมดเราต้องเก็บแบบนี้ คู่แข่งขันเรามีใครบ้าง มันสะดวกไหมที่เขาจะเข้ามาซื้อช่องทางจำหน่ายเราเป็นยังไงบ้างนะครับ
จะอยู่กับเราในช่วงของการเสวนานะครับสามารถมีคำถามสามารถถามได้วันนี้นะครับเรามีเงินทุนรองรับพวกเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเงินก้อนนี้มันก็มีวงเงินที่จำกัดขออนุญาตนะครับ มีความเข้มแข็งเพื่อรองรับธุรกิจชุมชนสร้างไทยนะครับ เรานะครับได้ถ่ายทอดให้กับพี่น้องที่มาในวันนี้ได้รับทราบครับ
ภาคการเกษตรสมัยก่อนก็จะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยว ทำการผลิตใช้แรงงานคน ถ้ายุคนั้นก็เทียบก็ น่าจะเป็น
นะครับทั้งสองร้อยห้าสิบสี่ท่าน นะครับจะไปบอกกล่าวเรื่องราวในวันนี้ให้กับสมาชิกที่อยู่ใน
ครับของสระบุรีเนี่ยเราเริ่ม ยี่สิบเจ็ด นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่เราจดทะเบียนปีหน้าก็เข้าสู่นะครับปีที่ห้า
ในช่วงแรกนะครับท่านศรีไพจินจารักษ์นะครับผู้จัดการศูนย์ธุรกิจประจำธกส
เข้าถึงแหล่งทุนนะฮะปกติแล้วเนี่ย ยากไหมครับเข้าถึงแหล่งทุน
แน่นอนครับว่าที่นั่งอยู่เนี่ย สองร้อยห้าสิบสี่คน ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เดียวกัน นะครับไม่ใช่อาอาชีพหรือว่าทำสินค้าแบบเดียวกัน
ฝ่าย production อยู่ในฝ่ายจัดซื้อคือแทบจะ เขาเรียกไงซ่อนตัวอยู่ทุกแผนกเพื่อเอาความรู้อะค่ะมาต่อยอดให้กับตัวเอง แล้วเราก็จะตั้งทีม
วิถีอาจจะนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทำไปพร้อมกันกระบวนการตรงนี้ทำทั้งหมดสามเดือน
เองนะครับในช่วงนี้เวทีของเราใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เรื่องของอาการให้ความรู้ในเรื่องของแผนธุรกิจหรือว่าโมเดลธุรกิจของชุม
ดูแล้วเนี่ย มีโครงการพิจารณาแล้วว่ามันเป็นไปได้เนี่ยธนาคารก็จะสนับสนุนเงินทุนในส่วนตรงนี้ให้นะครับเบื้องต้นแบบนี้นะครับผม
ที่ดูงานนะคะที่ดูงานแล้วก็เป็นที่ศึกษาดูงานแล้วก็จะมีเป็นลักษณะเนี้ยค่ะมีที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรา
เอาหนึ่งสองสามเฮ้